นค่ะ วันนี้สุขสันต์มาลงทะเบียนงานไป
ไต้หวันครับ
ไต้หวันค่ะ รู้จักกับพี่เป้ได้ไง
พี่ชายติดต่อให้ครับ
พี่ชายไปโรงงานอะไรคะ
อ่าไทเฉียนครับ
อ๋อไทเฉียน วันนี้จะมาลงทะเบียนงานไปไทเฉียนใช่ไหม
ครับผม
โอเค ต่อมาค่ะ ชื่ออะไรคะ มาจากจังหวัดไหน
ชลบุรี
ชลบุรีเนาะ รู้จักกับพี่เป้ได้ไง
น้องติดต่อให้ครับ
น้องติดต่อมา อุ้ยนี่ทั้งสองหนุ่มนี่มีญาติติดต่อมาทั้งนั้นเลยนะ โอเค มาค่ะ เดี๋ยวพามาดู ชื่ออะไรเอ่ย
ดารุณีค่ะ
มาจากจังหวัดไหนคะ
จังหวัดตากค่ะ
จังหวัดอะไรนะ
ตาก
ตาก รู้จักกับพี่เป้ได้ไง มีใครแนะนำมาไหม อ๋อ มีญาติพี่น้องแนะนำมาด้วยใช่ไหมโอเคค่ะ วันนี้มาแพ็คคู่นะ แต่แยกได้นะคะ อันนี้ค่ะน้องๆของเรา และก็นี่ค่ะ สำหรับ คนนี้ มาแล้วนั่งเลย จากจังหวัดไหนเอ่ย มาจากจังหวัดไหนนะ ลพบุรี นั่งรถตู้มาจากลพบุรี รถติดมากเนาะ โอเค แต่ก็สู้ค่ะ ใจสู้ค่ะ สู้ไหม มาคู่แต่แยกได้นะคะ วันนี้ โอเค สู้ๆสู้ๆนะคะสำหรับนี่ค่ะ น้องๆของเรานะคะ วันนี้ มาลงทะเบียนงานไปไต้หวันนะคะ ไต้หวันบินได้ไม่ผ่านสายหรือนายหน้าแน่นอนค่ะ